ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับครูแก้วนะคะ นักเรียนบางคนก็อาจจะได้เจอหน้ากันบ้างแล้ว แต่อาจจะยังไม่เคยได้เรียนเนาะ ส่วนบางคนก็อาจจะทั้งยังไม่ได้เจอ ทั้งยังไม่ได้เรียนเนาะ อ่ะ วันนี้เราก็ยังไม่เจอหน้ากันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนด้วยกันนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คือเรื่องของเซตนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับเซตคือเราจะต้องรู้ว่านะคะ ความหมายของเซตเนี่ยหมายความว่ายังไงนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ เซตเนี่ยนะคะ เซตจะหมายถึงอะไรนะคะ ความหมายของเซตนะคะ อืม เซตจะหมายถึง หมายถึงอะไรเอ่ย หมายถึงกลุ่มนะคะ ของสิ่ง โอ้ย ขอโทษนะคะ กลุ่มของสิ่งต่างๆนะคะ ที่เราสามารถบอกได้นะคะว่าเป็นสมาชิก หรือไม่เป็นสมาชิกนะคะ อ่ะ เซตคือกลุ่มของสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถบอกได้ว่าเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกนะคะ พูดอย่างนี้อาจจะงงนะคะ เดี๋ยวครูแก้วยกตัวอย่างประโยคให้ดูนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประโยคที่บอกว่า เซตของสระนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ อ่ะ เซตของสระในภาษาอังกฤษ นักเรียนสามารถบอกได้ไหมลูกว่าสระในภาษาอังกฤษมีตัวอะไรบ้าง บอกได้ไหมคะ อ่า บอกได้นะคะ ก็คือตัวอะไรลูก A E I O U นะคะ อันนี้เรียกว่าอะไร เราสามารถบอกได้ว่า A E I O U เนี่ยเป็นสมาชิกของเซตในสระ เอ้ย ขอโทษนะคะ ของสระในภาษาอังกฤษ เซตของสระในภาษาอังกฤษ ถูกไหมคะ อ่ะ เอาอีกประโยคนึง ยกตัวอย่างเช่น ประโยคที่เขาบอกว่านะคะ เซตของจังหวัดนะคะ ในประเทศไทยนะคะ อ่ะ เซตของจังหวัดในประเทศไทยนะคะ นักเรียนสามารถบอกได้ไหมคะว่าในจังหวัด จังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้าครูแก้วถามว่าเพชรบุรีเป็นจังหวัดในประเทศไทยไหม เป็นนะคะ ระยองเป็นจังหวัดในประเทศไทยไหม ก็เป็น ชลบุรีเป็นจังหวัดในประเทศไทยไหม อ่ะ ก็เป็นใช่ไหมคะ แต่ถ้าครูแก้วบอกว่า อืม โตเกียว อย่างเงี้ยค่ะ เป็นจังหวัดในประเทศไทยไหมลูก อ่า ไม่เป็น เห็นไหม เราสามารถบอกได้ว่ามันเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าเราจะเขียนยังไงนะคะ อ่ะ ให้นะคะครูแก้วก็จะให้นะคะเซต A นะคะ อ่ะ เซต A เนี่ยแทนเซตของสระในภาษาอังกฤษนะคะ เวลาเขียนเนี่ยเราจะต้องเขียนปีกกาอย่างนี้ลูก เปิดปีกกาขึ้นมาลูกนะคะ การเขียนเซตนะคะ เปิดปีกกาขึ้นมานะคะ ต่อไป ทีนี้ตัวต่อจากนั้นที่เราจะเขียน อ่ะ เซตของสระในภาษาอังกฤษ สระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้างคะ อ่ะ A E I O แล้วก็ U ถูกไหมคะ ทีนี้มีปีกกาเปิดแล้ว เราอย่าลืมปีกกาปิดลูก อ่ะ ขอโทษ ขอโทษค่ะ มือเลื่อนนิดนึงนะคะ อ่ะ เราอย่าลืมปีกกาปิดลูกนะคะ อ่ะ อันนี้คือการเขียนแทนเซตนะคะ ทีนี้ สิ่งที่นักเรียนห้ามลืมนะคะ คือเครื่องหมายปีกกาเปิดและปีกกาปิดนะคะ ถ้านักเรียนไม่เขียนเครื่องหมายปีกกา มันจะไม่ได้หมายถึงเซตนะคะ เราจะไม่ได้คิดว่าอันนี้คือเซตนะคะ ถ้าออกข้อสอบนักเรียนไม่เขียนปุ๊บผิดปั๊บนะคะ อ่ะ ทีนี้ถ้าครูแก้วถามว่า A เนี่ย เป็นสมาชิกของเซต A ไหมคะ A เล็กเป็นสมาชิกของเซต A ไหมลูก เป็นหรือไม่เป็นเราลองไปดูในสมาชิกของเซต A เซต A มีสมาชิกคือ A E I O U เพราะฉะนั้น A เล็กเป็นไหมคะ อ่า เป็น อ่า ถ้าตัว I ล่ะ I เป็นสมาชิกของ A ไหมลูก อ่า ก็เป็นนะคะ แต่ถ้าครูแก้วถามว่าตัว ตัวอะไรดีล่ะ ตัว J อ่ะ ตัว J ตัว J เนี้ยอยู่ในเซต A ไหมลูก ในปีกกามีตัว J บ้างไหมอ่า ไม่มี เพราะฉะนั้นนะคะ J ไม่เป็นสมาชิกของเซต A อ่ะ ค่ะ อ่ะ ต่อไปนะลูก เรามาดูวิธีการเขียนเซตนะคะ เซตเนี่ยนะคะ จะเขียนได้นะคะลูก สองวิธีนะคะ วิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่หนึ่งคือการเขียนเซตแบบ แจกแจง สมาชิกนะคะ วิธีที่สองนะคะ การเขียนเซตวิธีที่สองนะคะ คือแบบนะคะ บอกเงื่อนไขนะคะอ่ะการเขียนเซตแบบนี้เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวครูแก้วจะยกตัวอย่างให้ดูนะลูกอ่ะเซต A เท่ากับเซตของหนึ่งกับสองนะคะอ่ะอันเนี้ยเราจะเรียกว่าเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะทำไมลูก คือมันเขียนแจกแจงสมาชิกให้เราเลยใช่ไหมคะว่าเซต A เนี่ยสมาชิกประกอบไปด้วยหนึ่งกับสองนะคะอ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะเซต B เท่ากับนะคะ เซตของ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อย อ่า อันนี้ก็เป็นการเขียนเซตแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ คือเราไม่ต้องมานั่งตีความนะคะ หรือว่าอะไรนะคะ เราสามารถตอบได้เลยว่า B เนี่ยมีสมาชิกคือเลข หนึ่ง สอง สาม ไปจนถึง หนึ่งร้อย นะคะ ทีนี้มาดูเซตแบบบอกเงื่อนไขบ้างนะคะ อ่ะ เซต D อ่ะ สมมุติเซต D นะคะ เซต D คืออะไร อ่ะ เซต D คือเซตของนะคะ x โดยที่ x นะคะ เป็น วันนะคะ ใน หนึ่ง สัปดาห์ นะคะ ในหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวขอทับนะคะ เป็นวันใน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ อืม อ่ะ การเขียนแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะแตกต่างกับการเขียนแบบแรกนะคะ จะแตกต่างกับการเขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ คืออะไรลูก เขาบอกแค่ว่า x เป็นสมาชิกของเซต D ใช่ไหมลูก แล้ว x เป็นวันในหนึ่งสัปดาห์นะคะ แต่เขาได้แจงมาไหมลูกว่ามันคือวันอะไรบ้าง ไม่ได้แจง เราจะต้องมาทำไมคะ มาตีความหมายเอาเองอีกรอบนึงนะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ อ่ะ สมมตินะคะ เซต C นะลูก คือเซตของนะคะ นะคะ x นะคะ โดยที่ x เป็น จำนวน นะคะ เต็ม นะคะ และนะคะ อ่ะ x นะคะ มากกว่านะคะ ลบหนึ่งนะคะ แต่นะคะ น้อยกว่าสอง อ่า แบบนี้ แบบนี้ก็เป็นแบบบอกเงื่อนไขนะคะ คือเราจะต้องมานั่งตีความว่าที่เขาพูดเนี่ย หมายความว่ายังไง นะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ นี่นะคะ ที่เขาบอก x อะไรนะลูก x เป็นจำนวนเต็ม นะคะ และ x มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่าสองทีนะ เราต้องมานั่งตีความว่า แล้วสรุปแล้ว x มีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ น้อยกว่าสองมีเลขอะไรบ้างลูก น้อยกว่าสองก็คือเลขอะไรลูก อ่ะ มีเลขหนึ่ง อันนี้อ่ะมีเลขหนึ่ง มีเลขอะไรอีก อ่ะ มีหนึ่ง น้อยกว่าสองมีอะไรอีก ศูนย์ อ่ะ ศูนย์แล้วอะไรอีก ลบหนึ่ง อ่ะ ลบหนึ่งได้ไหมคะ ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะเขาบอกว่า x มากกว่าลบหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นสมาชิกของเซตเนี้ยก็จะมีแค่อะไรลูก สมาชิกของเซต C ก็จะมีแค่ อันนี้ก็จะมีแค่อะไร C ก็จะเท่ากับ อ่า ศูนย์กับหนึ่ง อ่า เห็นไหม เราจะต้องแปลความจาก เซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยมาเป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิกอีกทีหนึ่ง นะคะอ่ะ
อ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ คำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้เขียนเซตต่อไปนี้นะคะแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ โจทย์ข้อหนึ่ง เซตของสีบนธงชาติไทยนะคะ เซตของสีบนธงชาติไทยอ่ะเราก็ ดูว่าธงชาติไทยมีกี่สีลูก สีอะไรบ้างที่อยู่บนธงชาติไทยคะ อ่ะสีน้ำเงินนะคะ สีแดงแล้วก็สีอะไรคะ อ่าสีขาวนะคะ อ่ะเขียนเสร็จ จบได้เลยไหมลูก ไม่ได้นะคะเราลืมอะไรลูกเราลืมเครื่องหมาย ปีกานะคะเราห้ามลืมเครื่องหมายปีกาในการเขียนเซตเด็ดขาดนะคะ สองนะคะเซตของสระในภาษาอังกฤษนะคะที่อยู่ในคำที่โจทย์กำหนดให้นะคะเราก็มาดูว่าสระในภาษาอังกฤษก็มี a e i o u ใช่ไหมลูกอ่ะคำที่โจทย์กำหนดให้มีตัวอะไรบ้างที่เป็นสระลูก A ตัว E ตัว A ตัว I แค่นี้ใช่ไหมคะเอามาเขียนเลยเปิด ปีการออ่ะตัวอะไรนะคะ A ตัว E ตัว I นะคะอ่ะเวลาถ้าเราเจอสมาชิกที่ซ้ำกันอย่างนี้นะคะมี A สองตัวหนูไม่ต้องเอามาเขียนทั้งสองตัวนะลูกหนูดึงลงมาเขียนแค่ตัวเดียวพอนะคะอ่ะ ไปข้อต่อไปนะคะข้อสามนะคะ อันนี้เป็นการเขียนเซตแบบอะไรนะคะ ยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ย แบบบอก เงื่อนไข นะคะ เซตของ x นะคะโดยที่ x เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะที่มากกว่าลบสี่และน้อยกว่าสี่เห็นไหมคะเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยเขาจะบอกเป็นเงื่อนไขมาให้เราให้เรามาตีความหมาย อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าสรุปแล้วสมาชิกของเซตนั้นมีอะไรบ้างนะคะอ่ะเป็นจำนวนเต็มบวกนะเต็มบวกนะคะแสดงว่าเริ่มตั้งแต่เลขอะไรลูกเลขหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็บอกอีกว่าอะไรลูก ที่มากกว่าลบสี่และน้อยกว่าสี่เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นเลขหนึ่งถึงเลขอะไรคะ เลขสามถูกต้องค่ะเก่งมากอ่า ง่ายไหมอ่ะข้อสุดท้ายนะคะข้อสี่นะคะเซตของ x โดยที่ x เป็นจำนวนนับนะคะและ x นะคะน้อยกว่าหรือเท่ากับห้านะคะอ่ะจำนวนนับเมื่อกี้จำนวนเต็มตอนนี้จำนวนนับชื่อบอกชัดเจนเลยว่าเป็นจำนวนนับแปลว่าอะไรคะลูกแปลว่ามันจะต้องสามารถนับได้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะต้องสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่เลขอะไรเหมือนกัน เลขหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนนับกับจำนวนเต็มบวกเนี่ยจะเหมือนกันนะคะอ่ะสตาร์ทไปตั้งแต่เลขหนึ่งนะคะอ่ะเปิดปีกาเลขหนึ่งรอไว้อ่ะทีนี้มาดู เราจะเขียนตั้งแต่เลขหนึ่งไปจนถึงเลขอะไรนะคะเขาบอกว่า x นะคะ น้อยกว่านะคะหรือเท่ากับห้านะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นเราจะเขียนไปถึงเลขอะไรลูก เลขอะไรคะ อ่ะ เขียนสอง สาม สี่ รอก่อน ห้า ต้องเขียนไหมลูก เขียนไหมอ่ะ เขาบอกน้อยกว่า ถ้าเขาบอก x น้อยกว่า ห้า อย่างเดียว เราไม่ต้องใส่ แต่เขามีเท่ากับมาให้เราอีกอันนึงนะคะ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า นะคะ เราจะต้องใส่เลข ห้า ลงไปด้วยนะคะ แค่นี้เอง ง่ายๆนะคะ อ่ะ ทีนี้ วันนี้เราจะเอา เราจะเรียนกันแค่นี้เนาะ เราจะเรียนกันแค่นี้ แล้วเดี๋ยวค่อยไปลงลึกกันคาบหน้านะคะ ครูแก้วจะไปลงลึกในการเขียนเซตนะคะ แบบบอกเงื่อนไขอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเรียนเลยเดี๋ยวนักเรียนจะสับสนจะงงนะคะ เพราะการเขียนเซตแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยจะค่อนข้างยาก ยากกว่าการเขียนเซตแบบแจกแจงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ ต่อไปให้นักเรียนไปทบทวนความรู้นะคะ และให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวคาบหน้าเรามาเฉลยกันนะคะ เดี๋ยว อ่ะ สรุปความรู้นิดนึง ความหมายของเซตนะคะ ความหมายของเซตหมายถึงอะไรนะคะลูก หมายถึง กลุ่มนะคะของสิ่งต่างๆ ที่เราสามารถบอกได้ว่าเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิก ถูกไหมคะ และการเขียนเซตนะคะ สามารถเขียนได้สองวิธีนะคะ วิธีแรกคือแบบแจกแจงสมาชิกนะคะ วิธีที่สองคือแบบบอกเงื่อนไขนะคะ แบบแจกแจงเนี่ยเขาจะแจงสมาชิกมาให้เราเรียบร้อยแล้วว่าเซตเซตนั้นนะคะ มีสมาชิกคืออะไรบ้างนะคะ แต่แบบบอกเงื่อนไขเนี่ยเขาจะบอกเป็นเงื่อนไขมาให้เรา แล้วให้เรามาตีความหมายอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะถ้าครูแก้วพูดผิดพลาดหรือตะกุกตะกักไปบ้างก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันชั่วโมงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ